สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปพิเศษในหัวข้ออิทธิพลของการยกตัวของดาวใหญ่ทั้งสามดวง ถามว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมที่จะมีการยกตัวในลักษณะนี้ไม่ปกติมีทั้งดาวพฤหัส ดาวราหูและดาวเสาร์ คงอาจจะเป็นห่วงในด้านของสุขภาพของชาวราศีกรกฎทุกผู้ทุกนามไม่ว่าคุณจะมีอาทิตย์อยู่กรกฎหรือลัคนาอยู่กรกฎคงต้องดูแลสุขภาพกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดช ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับมุมด้านล่างของซอมี คิว อาร์ Code อยู่ ท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องของซออยากให้ค่าน้ำร้อนน้ำชาให้ค่ากาแฟกับซอจะมากจะน้อยไม่ว่ากันสามารถสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้ ส่วนมุมด้านล่างนะครับก็เป็นช่องทางนะครับที่จะติดต่อซอโดยตรง นะครับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวอยากจะรู้ว่าเฮ้ยฉันเป็นชาวกรกฎจะซวยจริงไหมนะครับจะป่วยจริงไหมนะครับหรือจะมีเรื่องอะไรที่เดือดเนื้อร้อนใจในดวงชะตาเนี่ย สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับมีค่าครู ทีนี้เกริ่นหัวไปแล้วนะครับในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกรกฎ บอกได้เลยว่าในรอบสิบแปดปี ชาวราศีกรกฎ คงต้อง ปวดหัวและก็คงต้องดูแลสุขภาพตัวเองอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชโอกาสที่จะหามส่งกันโรงพยาบาลโอกาสที่จะล้มหมอนนอนเสื่อโอกาสที่จะต้องตามติดอาการโอกาสที่จะต้องเช็คอาการเช็คร่างกายกันเป็นจริงเป็นจังของชาวกรกฎนั้น มีนัยยะซ่อนเร้นอย่างรุนแรง จะโรคเก่าโรคใหม่ได้หมดนะฮะบอกได้เลยนะมันไม่ได้สดชื่นซะด้วยนะไอ้ได้หมดเนี่ย มันบอกได้เลยว่าห่อเหี่ยวใจในด้านสุขภาพอย่างรุนแรงฉะนั้นชาวกรกฎท่านใดนะครับที่กำลังมอง ในเรื่องของการตรวจเช็คร่างกายการ check up ร่างกายจริงๆแล้วซอปล่อยคลิปนี้ในช่วงเดือนมีนาคมอยากให้ check up ก่อนเลยครับ อยากให้ check up ก่อนเลยนะแล้ว มันจะเป็นผลดีในช่วงเมื่อดาวยกตัว ในเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวพฤหัสเข้าสู่ทุสถานแก่ดวงชะตาตนดาวราหูมีกำลังเป็นเกษตราธิบดีดาวเสาร์ก็เดินวิกลคติในชะตา ฉะนั้นสิ่งประกอบเหล่านี้ มันฟ้องไปในมิติต่างๆในด้านของสุขภาพก็ดีในเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ดีในเรื่องของความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจความมีความคิดเป็นทิฏฐิมานะในชะตาก็ดี บอกได้เลยนะครับมันมีอานิสงส์ของดวงดาว รวมไปถึงนะครับงานกลุ่มไม่ใช่งานกลุ่มแน่นอนบอกได้เลยนะฮะใครที่คิดว่าจะมีทีมเวิร์กในอยู่ในดวงชะตาคิดว่าจะมีงานกลุ่มอยู่ในดวงชะตามันไม่ได้เกิดขึ้นอยู่จริงนะครับตั้งแต่ดาวจะยกในเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป นะโดยเฉพาะ ลูกๆหลานๆนะครับที่อยู่ในวัยการเรียนการศึกษา ที่กำลังจะสอบแข่งขันนะครับสอบทำคะแนนในวิชาต่างๆ ซอบอกได้เลยนะครับ ถ้าเตรียมตัวไม่ดี ปีนี้คุณอาจจะต้อง เสียใจในการเอ็นของคุณในการสอบเข้ามหาลัยหรือแม้แต่การยื่น portfolio หรืออะไรนะฮะที่เด็กยุคใหม่เขายื่นกัน นะครับก็มีโอกาสที่จะแห้วได้ ฉะนั้นเตรียมเนื้อเตรียมตัวดีๆนะครับในปีนี้คะแนนทำดีๆนะครับตั้งอกตั้งใจในการเตรียมเนื้อเตรียมตัวดีๆนะครับ ถึงจะมี timing เล็กๆในเรื่องของการเรียนการศึกษาในช่วงวันที่สองตุลาคมจนถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมก็ตาม แต่มันไม่ใช่เป็นสนามใหญ่ไง สนามใหญ่มันจะเกิดขึ้นในช่วงถ้าซอจำไม่ผิดก็ในช่วงธันวากับในช่วงเดือนมีนาของแต่ละปี นั่นคือสนามใหญ่ นะฮะจากช่วงช่วงธันวาธันวาจนถึงมีนาซึ่งมันเป็นช่วงจังหวะที่ดาวนั้นเสียจังหวะพอดีเลย ฉะนั้นชาวราศีกรกฎ บอกได้เลยนะฮะปีนี้คุณอย่าเก็งข้อสอบ อ่านหนังสืออ่านตำรับตำราดีๆ ข้อสอบอาจจะออกมาแบบไก่ตาแตกเลยนะ นะครับอ่านบทหนึ่งไปออกบทหนึ่งอ่านเล่มหนึ่งไปออกอีกเล่มหนึ่ง ไก่ตาแตกเลยอะทำข้อสอบไม่ได้อะนะครับฉะนั้นใครที่กำลังจะเข้ารั้วมหาลัยนะครับลูกๆหลานๆทั้งหลายก็ ฝากเตือนรวมไปถึงนะครับ ใครที่ยังอยู่เรียนอยู่ในระดับชั้นไหนก็ตาม คงต้องมีสมาธิมากๆ เพราะว่า สมาธิคุณจะหลุดได้ง่าย นะครับสมาธิคุณจะหลุดได้ง่ายในปีนี้หลังจากดาวยก การอ่านตำรับตำรานะครับก็ไม่เป็นอะไรที่ เข้าอกเข้าใจอย่างที่ควรเป็นหรือเตรียมเนื้อเตรียมตัวได้ไม่เต็มที่ทำข้อสอบได้ไม่เต็มที่อ่านหนังสือไม่ได้เต็มที่อาจจะเกิดจากสุขภาพไหมที่เกิดกล่าวอ้างทีนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเช่นชาวราศีกรกฎซ้อบอกแล้วปีนี้ห่วงที่สุดคือด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวที่กำเริบ หรือจะเป็นโรคที่เกิดขึ้นตามฤดูกาลหรือจังหวะของชีวิตนะครับก็เป็นเหตุและเป็นผลที่ซ้ออาจจะกลัวนะครับว่าเฮ้ยชาวราศีกรกฎเนี่ย จะสุขภาพแย่จนไม่มีเวลาเตรียมเนื้อเตรียมตัวหรือสุขภาพแย่จนอ่านหนังสือแบบไม่เข้าสมองเลยไหมนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วครูบาอาจารย์ล่ะพี่รุ่นพี่รุ่นน้องล่ะไม่มาชี้แนะฉันเลยเหรอเพื่อนฝูงไม่มาช่วยฉันเลยเหรอ น้อยมากครับ ปีนี้เป็นปีที่ห่อเหี่ยวในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ห่อเหี่ยวในเรื่องของความเมตตาและเอ็นดู ฉะนั้นบอกได้เลยนะปีนี้มีโอกาสที่จะเจออาจารย์ที่ปรึกษาห่วยแตก นะครับหรือคุณอาจจะไปทำอะไรให้อาจารย์ที่ปรึกษาไม่พึงพอใจ จนเขาไม่ได้มาเหลียวแลคุณ นะครับเช่นอาจารย์วิชานู้นวิชานี้แทนที่จะมาติวข้อสอบติวติวเตรียมตัวเข้ามหาลัยให้เรา มันไส้ห้องนี้เป็นพิเศษฉันไม่มาสอนหรอกห้องนี้เก่งนักใช่ไหมอ่านหนังสือเองเลยจ้าอะไรประมาณเนี้ย นะฮะซึ่งจริงๆแล้วคำพวกเนี้ย ซอเห็นรุ่นลูกซอนะโดนประจำเลยบางทีอ๋อนี่ห้องคิงใช่ไหมห้องคิงอ่านหนังสือเองเลยจ้าฉันไม่สอนอะไรเงี้ยนะบางทีนะบางโรงเรียนโดนแบบนี้นะฉะนั้นชาวราศีกรกฎจะโดนข้อนี้แหละครับ นะ ฉะนั้นก็อย่าบอกเพื่อนๆนะว่าคุณเป็นชาวราศีกรกฎแม้นั้นเดี๋ยวเพื่อนเขาจะ ลุมสกรรมคุณอ๋อแกใช่ไหมที่ทำให้ครู เบื่อขี้หน้าห้องเราอะไรเงี้ยอ่าประมาณนั้นแหละนะฉะนั้นชาวกรกฎนะครับก็คงอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของ ความมีอีโก้หรือความดื้อความรั้นเช่นแบบอ๋ออาจารย์หนูเข้าใจแล้วอะไรเงี้ยอย่าไปพูดเลยนะฮะอย่าไปพูดเลยเช่นแบบครูกำลังสอนหน้ากระดานอยู่ดีๆอ๋อเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะไม่ต้องซ้ำไม่ต้องซ้ำ ปิดปากไปเลยฮะปิดวาจาไปเลยนะให้ครูเขาพูดไปเขาอยากพูดอะไรก็พูดไปเดี๋ยวไปไปพูดอะไรแล้วมันไปขัดหูเขานะเดี๋ยวเขาจะเกลียดขี้หน้าแล้วเขาไม่สอนห้องเรานะครับฉะนั้นชาวราศีกรกฎจะไม่ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ รวมไปถึงคนที่ทำงานด้วยนะครับ คุณอย่าคิดว่าคุณเก่งอย่าคิดว่าคุณเจ๋งอย่าคิดว่าคุณ รู้ทั้งหมดแล้วแล้วก็ไม่ง้อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ไม่ง้อคุณด้วยเช่นกันนะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมา อ่า เหินห่างหรือ ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้เอาหางตามมาแลคุณนะครับ คุณจะเก่งมาจากไหนไม่รู้รู้แต่ว่า ปีนี้ชาวกรกฎนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะหางอ่าห่างเหิน มา แล้วก็ไม่ ให้ความสนใจกับชาวกรกฎเท่าที่ควร จะไปดูดีอีกทีนึงก็ช่วงวันที่สองตุลาคมถึงยี่สิบสองธันวาคมแต่ก็เป็นช่วงแค่ สองเดือนนิดๆน่ะ มันนิดเดียวเองของปีอ่ะนะครับฉะนั้นช่วงต้นปีเป็นช่วงเก็บคะแนน เป็นช่วงทำคะแนนให้ผู้หลักผู้ใหญ่รัก คุณจะเป็นนักเรียนนักศิษย์นักศึกษาหรือคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนคนทำงาน นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้อง ทำคะแนนให้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่นะครับฉะนั้นในช่วงจากเดือนพฤษภาคมจนถึงวันที่สองตุลาคม ผู้หลักผู้ใหญ่จะหมางเมินและไม่ได้ให้ความเอ็นดูกับชาวกรกฎแถมชาวกรกฎก็จะมีปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรงตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไป นะครับและจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนคงตอบยาก แต่อย่างไรเสียก็คงต้องดูแลตัวเองสุดฤทธิ์สุดเดชเนาะนะแล้วก็ในตรงส่วนของเรื่องของความรักนะครับในเรื่องของความรักของชาวกรกฎเนี่ย ต้องบอกงี้นิดนึงนะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย ซอต้องบอกงี้นิดนึงนะฮะชาวกรกฎท่านใดนะครับที่ไม่มีดาวเข้าไปรับ บอกได้เลยว่าปีนี้อาจจะร้องไห้โฮ นะครับแต่ถ้าท่านใดมีดาวเข้าไปรับทำมุมประหลาดประหลาดใส่ ก็อาจจะมีการแต่งงานแบบ ฉุกละหุกหรือแบบเขาเรียกว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็ได้ ก็คงไม่ได้มองว่าเป็นท้องก่อนก่อนแต่งหรืออะไรนะแต่มีมี มันมันก็ตอบยากอะนะฮะมันเป็นดวงดาวที่บอกว่าเฮ้ยมันมีเกณฑ์ของบางคนนะบางคนที่จะได้แต่ง แต่ส่วนมากเนี่ยจะทุกข์ระทมกับในเรื่องของความรัก อ้าวแล้วดาวพฤหัสที่โคจรเข้ามาเหยียบเรือนอาทิตย์เหยียบลัคนาในเรือนราศีกรกฎ ในช่วงวันที่สองตุลาคมไม่ส่งผลดีเหรอส่งผลดีครับแต่ไม่ใช่ทุกผู้ทุกนามจะต้องเป็นคนที่มีดาวเข้าไปรับด้วยถึงจะส่งผลคุณในดวงชะตาอย่างมากมายมหาศาลในด้านของความรักแต่ส่วนมากแล้วชาวกรกฎ จะมีปัญหาในด้านของความรักแต่ทีนี้ทีนี้เราคุยด้านสุขภาพของชาวกรกฎนะ แต่ถ้าจะตีความหมายความหมายหนึ่งของ คู่ครองของชาวกรกฎก็ตีความหมายนั้นได้นะครับว่าคู่ครองของชาวกรกฎอาจจะเจ็บป่วยอะไรรุนแรงได้หรือไม่ ก็ตีความหมายนั้นได้นะครับมันตีความหมายได้สองมิติแต่โดยส่วนมากจะตีความหมายว่าเป็นเจ้าชะตามากกว่า แต่ตีความหมายว่าชาวแฟนของชาวกรกฎนะจะเจ็บป่วยได้ไหมบอกว่าได้นะครับนะแต่มันก็ยังเป็นข่าวดีมากกว่าข่าวร้าย นะครับโดยเฉพาะ ชาวกรกฎนะฮะเอาใจแฟนเยอะๆนะใครมีแฟนแล้วเอาใจแฟนเยอะๆนะฮะเพราะอะไรนะครับเพราะว่า แฟนของเราเนี่ยจะได้โชคใหญ่ในชันษานะบอกได้เลยนะชาวกรกฎทั้งหลายเอาใจแฟนเยอะๆนะครับเดี๋ยวเขาถูกลอตเตอรี่ถูกหวยมาเขาไม่แบ่งเงินให้คุณนะฉะนั้นก็ต้องเอาใจเขาเยอะๆนะครับหรือบางทีชาวแฟนเราอาจจะเงินเดือนขึ้นอย่างเงี้ย นะครับก็อ่าแบ่งให้หน่อยนะให้ใช้นิดนึงอะไรเงี้ยไปซื้อเสื้อผ้าให้หน่อยซื้อกระเป๋าให้หน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับก็อาจจะเป็นไปได้แล้วทีนี้ ในตรงส่วนของชาวกรกฎเองนะครับข่าวดีจริงๆมันต้องรอยกไปในปีหกเก้านะครับกลางๆปีซะด้วยซ้ำนะครับตอนนั้นจะเป็นข่าวดีมากๆแล้วถ้าชาวกรกฎหวังจะมีโชคมีลาภนะครับก็คงต้องบอกว่าวันที่ สองตุลาคมจนถึงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมจะมีโชคใหญ่ในชันษาครับทีนี้เราบอกว่าแฟนมีโอกาสโชคใหญ่ในชันษานะแต่รอบนี้ถ้าชาวกรกฎอยากจะมีโชคเองคือวันที่สองตุลาคมจนถึงยี่สิบสองธันวาคมก็ไปนับเอากันแล้วกันว่าได้ได้กี่งวดนะครับซ้อก็คงตอบไม่ได้หรอกซ้อไม่ได้นับให้นะ ฉะนั้นใครที่มีอาทิตย์อยู่เรือนกรกฎจะได้โชคมากกว่าคนที่มีลัคนาอยู่กรกฎครับ ฉะนั้นก็ดีใจด้วยนะครับกับคนที่มีอาทิตย์อยู่กรกฎจะได้โชคใหญ่ในชันษาแล้วในช่วงนั้นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความเอ็นดูและความอนุเคราะห์ในช่วงปลายปีแต่มันก็ยังว่ามันน้อยนิดนะฮะมันก็เลยอาจจะไม่ได้เป็นผลเลิศ อะไรกับชาวกรกฎมากนักแต่ยังไงก็เป็นผลดียังไงมันก็ดีกว่าไม่เกิดอะไรขึ้นกับชาวกรกฎขอให้โชคดี